รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงษ์นำสิริกุลนะครับและนี่ก็คือรายการสอนภาษาจีนแบบง่ายๆสบายๆที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสัตว์มงคลของจีนนะฮะซึ่งความจริงแล้วสัตว์ทุกชนิดเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าต้งอู้นะฮะต้งอู้นี่ก็คือสัตว์ นะแต่ถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงล่ะครับสัตว์เลี้ยงเรียกว่าฉงอู้ ไม่เหมือนกันนะฮะต้งอู้คือสัตว์ทั่วไปฉงอู้คือสัตว์เลี้ยงเพราะคำว่าฉงตัวนี้เป็นการแสดงความรักด้วยนะครับถ้าใช้เป็น verb ก็ยังได้นะฮะฉงอ้าย วันนี้เรามาพูดถึงเวลานึกถึงคนจีนเนี่ยนึกถึงสัตว์อะไรเป็นหลัก เวลานึกถึงคนไทยนึกถึงอะไร ป่าเสี่ยงใช่ไหมช้าง เวลานึกถึง ไปจีน <laughs> เลยแล้วกันนะฮะนึกถึงจีนนึกถึงถูกต้องครับมังกรนะฮะจิ้ว是หลงนะฉงเมาก็ได้นะครับหมีแพนด้านะฮะแต่ว่า ใช่ อาจจะนึกถึงหมีแพนด้าด้วยนะฮะแต่ว่า หมีแพนด้าไม่ได้อยู่ใน12นักษัตริย์นะ熊猫它是不属于那个中国人的12个生肖นะฮะเพราะนั้นวันนี้เรามาพูดถึงมังกรก่อนดีกว่าเดี๋ยวเทปหน้าอาจจะมาพูดถึงเรื่องของฉงเมานะฮะหมีแพนด้าเอาล่ะ หลง它四肢粗大โอ้โหขาทั้ง4ขาเนี่ยนะครับใหญ่โตมโหระทึก有一双翅膀มีปีกครับมีปีกใหญ่โตมโหระทึกเลยนะฮะแล้วก็เป็นคู่ฮะคำว่าชวงนี่คือคู่โขจงพ่นหัวปากนี่พ่นไฟได้นะฮะ这就是欧洲故事的龙นี่เป็นมังกรโอโจนะครับหรือว่ามังกรยุโรปนี่เองที่พูดมานี่ไม่ใช่มังกรจีนเลยนะ สังเกตดูเนี่ยนะฮะในตำนานปรัมปราของฝรั่งเนี่ยมังกรเนี่ยมักจะเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจดุร้ายชั่วร้ายแต่มังกรจีนล่ะ ไม่ได้ พ่นไฟนะฮะมังกรจีนไม่ได้มีปีกงอกออกมานะครับมังกรจีนตรงกันข้ามกลับจะไป跟水有关หรือว่าเกี่ยวข้องกับน้ำซะมากกว่า แล้วก็ เกี่ยวข้องกับท้องฟ้าด้วย中国人的龙却是善良的นะมังกรของจีนเนี่ย善良善良นี่คืออะไรเหมือนครูพี่ป๊อปอะ善良คือ เป็นคนดีอะพูดง่ายๆคือพอพูดถึงมังกรส่วนมากคนจีนจะบอกอ๋อมังกรนี่ดีนะ是吉祥的象征เป็นสัญลักษณ์ของความ吉祥ก็คือ luck นะฮะโชคลาภ ไม่ใช่ลาบหมูนะครับลาบลออาพอนะฮะลาบลอยครับ中国人相信龙是管理水的神คนจีนเนี่ยเชื่อว่ามังกรเนี่ยนะครับเป็น管理水的神คำว่า管理นี่คือดูแลจัดการ水คือน้ำ神นี่ก็คือเทพนะฮะเป็นเทพที่ คอยจัดการดูแลเรื่องน้ำจะสังเกตว่าตรงกันข้ามกับมังกรทางยุโรปเลยที่มักจะเกี่ยวข้องกับไฟนะฮะของจีนนี่เกี่ยวข้องกับน้ำคำว่าเฉินเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมไหว้เจ้าบ่อยๆก็จะเห็นตัวอักษรตัวนี้นะฮะคนจีนแต้จิ๋วจะออกเสียงว่าซิงซึ่งแปลว่าเทพนี่แหละนะฮะเวลาไปไหว้ใช่ไหมไหว้ประตูใช่ไหมเขาเรียกว่าหมึงซิง หมึงซิงก็เอาธูปไปปักไว้ซ้ายดอกขวาดอกดอกนี่เป็นลักษณะนามนะครับไม่ใช่ เรียกอะไรนะฮะหมึงซิง ก็คือเหมือนเฉินคือเทพประตูพูดง่ายๆแต่ว่ามังกรเนี่ยเป็นเทพแห่งน้ำเทพผู้ดูแลน้ำเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมังกรแล้วก็มหาสมุทรท้องทะเลมากมายเลยทีเดียว它有神力懂得飞天入海นะคือมีกำลังมากแล้วก็สามารถที่จะเฟเทียนคือบินขึ้นฟ้าก็ได้รู่ไหคือมุดลงน้ำก็ได้ลงทะเลพูดง่ายๆไม่ใช่ออกทะเลนะครับจะเข้าใจว่าตะเลิดเปิดเปิงแต่หมายถึงมุดลงทะเลครับ控制云和雨สามารถที่จะควบคุมเมฆแล้วก็ฝนได้云คือเมฆ雨คือฝน那中国人一提到龙，他们的标准的龙是什么เรามาดู standard ของมังกรของคนจีนนะว่าเป็นยังไงถึงจะเรียกว่ามังกร
Okay.
นะครับคือผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยพอนึกถึงมังกรนี่ก็คือนึกภาพออกนะแต่ท่านลองวาดออกมาสิลองให้เด็ก10คนวาดแล้วท่าน10คนวาดเนี่ย
Nope.
ออกมาก็ไม่เหมือนกันสักคนเดียวมาตรฐานของมังกรเป็นอย่างนี้ครับ龙的角像鹿角นี่คือเขานะครับ เชียงลู่เหมือนกับลู่คือกวางคำว่าเจียวนี่แปลว่าเขานะฮะรู้จักหนิวเจียวไหมฮะหนิวนี่คือวัวใช่ไหมเจียวนี่ก็แปลว่าเขาไอ้หนิวเจียวเนี่ยนอกจากจะแปลว่าเขาวัวจริงๆแล้วเนี่ยยังแปลว่าขนมปังชนิดหนึ่งนะครับขนมปังที่มีรูปร่างคล้ายๆกับเขาอ่ะ ไม่ใช่คล้ายๆกับเราไม่ใช่คล้ายๆกับเธอนะฮะครัวซองครับ โถเชียงลู่ถั่ว หัวเนี่ยเหมือนกับอูฐครับลู่ถั่วคืออูฐ眼睛像兔子ส่วนตาเนี่ยเหมือนกับกระต่ายฮะโอ้โหตาหวานเลยทีเดียวเจียงเชียงเสือ คืออะไรครับจิ่งนี่ก็คือคอเหมือนกับเสือคืองู腹部的甲像一个一个大海贝腹部นี่หมายถึงแบบว่าช่วงหน้าท้องอะนะฮะอาจจะนึกถึงหน้าท้องปลาแซลมอนก็ได้เรียกว่า腹部ได้เหมือนกันเวลาเรานึกถึงมังกรเนี่ยมันก็จะมีช่วงหน้าท้องถูกไหมเขาเรียกว่า腹部ส่วนนี้เนี่ย像一个一个大海贝海贝ตัวนี้ก็คือหอยทะเลเหมือนกับเปลือกหอยทะเลขนาดใหญ่เอามาวางติดกันคือคำว่าเป้ตัวนี้หมายถึงพวกหอยนะอาหารตระกูลหอยนี่เรียกเป้ได้หมดเลยไข่เป้ก็คือหอยทะเลหลินเซี่ยงหยูหลินนี่คือเกล็ดเหมือนปลา จ๋าเซี่ยงยิงจ๋านี่คือกรงเล็บเซี่ยงยิงยิงนี่คือ อินทรีนกอินทรี จ๋าเซี่ยงหู เมื่อกี้ผมบอกว่าจ๋านะจ๋านี่คือกรงเล็บกรงเล็บเหมือนนกอินทรีใช่ไหมยิงใช่ไหมแต่คำว่าจ่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับจ่างนี่คืออุ้งมือ นะฮะจ่างเซี่ยงหูอุ้งมือเหมือนกับเสือเหลาหู耳朵像牛หูเหมือนวัวเอาละครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือลักษณะมาตรฐานของมังกรไม่รู้ว่าตรงกับใจท่านหรือเปล่านะครับแต่ว่ามังกรในความเชื่อของชาวจีนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสัตว์9ชนิดอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง9ป่ะวะ
兔子ตาเหมือนกระต่าย คอเหมือนงู ท้องเหมือนหอย เกล็ดเหมือนปลากรงเล็บเหมือนอินทรีอุ้งมือเหมือนเสือ หูเหมือนวัว ทำไมนับได้แค่เจ็ดอะกวาง กวาง อูฐ กระต่าย งู หอย ปลา อินทรีเสือ
วัวเฮ้ย9แล้ว สรุปคือ9นะครับ龙能够上天与天联系มังกรเนี่ยนะครับสามารถที่จะบินขึ้นฟ้าได้能够上天能够飞天跟天有关系หมายความว่าสามารถที่จะบินขึ้นที่สูงเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ก็เปรียบเทียบกับความสามารถของมนุษย์นี่เอง龙喜欢水跟水有关系水对生命很重要นะมังกรนี่ชอบน้ำ นะครับควบคุมน้ำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตมากเพราะฉะนั้นมังกรเกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับน้ำจึงเกี่ยวกับมนุษย์นี่เอง皇宫中有很多龙的装饰ในพระราชวังเนี่ยนะครับมีมังกรเนี่ยประดับประดาอยู่มากมายเจ้าหวงกงนี่ก็คือในพระราชวังนะอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าหวงตัวนี้ก็คือหวงตี้หรือฮ่องเต้นี่เองนะฮะมีจวงชื่อนี่หมายถึงพวกเครื่องประดับประดาสมมติถ้าผมบอกว่าจวงชื่อผินก็จะเป็นพวก แจกันตั้งโต๊ะอะไรอย่างนี้เขาเรียกจวงชื่อผินนะครับอย่างของที่ผมวางไว้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเรียกว่าจวงชื่อนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้งานจริงเลยนะฮะวางไว้เป็นเครื่องประดับเท่านั้นเองจวงชื่อผินฮ่องเต้ก็จะต้องมีมังกรไว้ประดับอยู่ในต้าหวงกงอยู่ในพระราชวัง 龙也变成了皇帝的象征นะมังกรก็เลยกลายไปเป็น象征สัญลักษณ์ขององค์ฮ่องเต้皇帝穿的是龙袍，坐的是龙椅，睡的是龙床。ฮ่องเต้สมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้ที่จีนนี่ไม่มีฮ่องเต้ละถูกต้องไหมฮะ ถ้า穿的是龙袍คือชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดมังกรในความเชื่อของไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นชุดที่องค์จักรพรรดิสวมใส่เนี่ยเขาเรียกว่าหลงเผาคือชุดมังกร เผานี่หมายถึง dress เช่นคำว่าสีเผาอย่างนี้คืออะไรกี่เผาพูดง่ายๆ坐的นั่งเนี่ยต้องนั่งบนไหนครับ หลงหยีบัลลังก์มังกร พูดง่ายๆอีจือตัวนี้แปลว่าเก้าอี้หลงหยีคือเก้าอี้มังกร睡的นอนบนไหนครับ เตียงมังกร หลงฉวงถ้าพูดไม่ชัดจะกลายเป็นอะไรครับหลงฉวนคำว่าฉวนนี่คืออะไรคือเรือนะฮะหลงฉวนหมายถึงอะไรเรือมังกรเทศกาลแข่งเรือมังกรก็คืออะไรครับ五月五日的端午节นี่เองนะครับเทศกาลวันที่5เดือน5ซึ่งเป็นปฏิทินจันทรคตินะครับ五月节端午节ก็คือเทศกาลไหว้บะจ่างหรือว่าที่คนไทยเราเรียกกันว่าศาสตร์จีนนี่เองที่เมืองจีนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับแข่งเรือมังกรเป็นยังไงลักษณะก็เหมือนกับเรือหางยาวบ้านเรานะฮะเราก็จะมีคนพายเยอะๆแล้วก็รูป ลักษณ์ก็เหมือนกับบนหัวเรือเนี่ยก็เป็นมังกรถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเรือพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็จะมีอูหลงคืออะไรฮะ นั่นมันชาครับ อูหลงเป็นชาครับอย่าเข้าใจว่า เป็นแค่ชาอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าอูหลงเนี่ยที่คนไทยเรียกกันว่าชาอูหลงเนี่ย อ่านผิดนะครับ ไม่ใช่ผมอ่านผิดนะครับคนไทยอ่านผิดนะครับจะอ่านจริงๆนี่ต้องอ่านว่าอูหลงพูดใหม่นะฮะอูหลงคือท่านไปอ่านอูหลงไม่ได้นะฮะเพราะว่าคำว่าอูหลงหมายถึงอะไรครับอูเนี่ยหมายถึงเต้นระบำคือเที่ยวอู่นะฮะอูหลงจึงหมายถึงการเชิดมังกรเข้าใจไหมแต่อูหลงคืออะไรอูนี่แปลว่าดำมืดชาที่ท่านชอบดื่มกันเนี่ย คือชามังกรดำครับชาอูหลงไม่ใช่ชาอูหลงถ้าบอกว่าชาอูหลงนี่หมายถึงชาเชิดมังกรนึกออกไหมในพงศาวดารจีนนะครับเช่นซีโอจี้ไซอิ๋วเนี่ยก็จะมีการกล่าวถึงไข่หลงหวังหรือว่าเทพมังกรที่คุมทะเลนะฮะไม่ใช่โพไซดอนที่รัชดานะครับอันนั้นจะเป็นเทพฝรั่งนะฮะของจีนนี่จะเป็นไข่หลงหวังนะหรือว่า สุภาษิตของจีนมีหลายอันเลยที่เกี่ยวกับมังกร เช่นว่างจื่อเฉิงหลง คืออยากให้ลูกเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเฉินหลง ไม่ใช่นะฮะ หมายถึงคำว่าเฉิงหลงตัวนี้คือเป็นมังกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นลูกชายว่างจื่อว่างคือสีว่าง หวังว่าลูกชายของเราจื่อ จะเฉิงหลงกลายเป็นมังกรแสดงให้เห็นว่ามังกรเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากของจีนนะครับ就是吉祥的象征皇帝的象征แล้วก็สุภาษิตยังมีอีกหลายอย่างที่ผมนึกได้เช่น画龙点睛นะฮะ画นี่คือวาดภาพหลงเตียนจริง จากตำรา เรื่องเล่าโบราณเนี่ยบอกว่ามีศิลปินคนหนึ่งวาดภาพมังกรนะฮะเหมือนมากเป็นภาพสามมิติที่โอ้โห เหมือนกับว่า หลุดออกมาจาก VR เลย Virtual Reality แล้วพอศิลปินคนนี้เนี่ยแค่หยิบปลายพู่กันขึ้นมาพู่กันนะฮะไม่ใช่ดินสอกดนะครับ หยิบพู่กันขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดึงไม่ออกครับ <laughs> พู่กันนะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนจริงครับ ลักษณะของอาการอย่างเงี้ยจุดอย่างเงี้ยหรือว่าท่านเขียนหนังสือแล้วท่านจะจุด หรือว่าท่านเซ็นลายเซ็นแล้วท่านจุดอย่างนี้เขาเรียกว่าเตียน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 คนไทยเรียกอะไร แต้ม ชัดเจนไหมฮะ ต่อไปสมมุติถ้าท่านมีเพื่อนหรือมีสิ่งมีชีวิตใกล้ๆท่านที่ชื่อแต้ม ท่านก็สามารถเปลี่ยนชื่อเป็นเตียนก็ได้นะฮะอันนี้คือชื่อจีนนะฮะเตียนแปลว่าแต้ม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  ศิลปินคนนี้ก็ได้ แต้มหรือว่าเตียนจริงลงไปนะฮะพอแค่เติมจุดลงไปอีกจุดหนึ่งเท่านั้นแหละโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ จากภาพวาดมังกรตัวนั้นนะฮะก็เลยกลายเป็นมังกรบินขึ้นฟ้าไปนะฮะแสดงให้เห็นว่าอะไรครับสุภาษิตนี้คว้าหลงเตียนจริงก็คือ จากเดิมที่แบบดีอยู่แล้วอะนะฮะท่านมีงานชนิดหนึ่งที่แบบว่า perfect อยู่แล้ว ปรากฏว่าพอไอ้หมอนี่เนี่ย เติมเข้าไปอีกนิดนึงโอ้โหกลายเป็นแบบ ระเบิดระเบ้อคือแบบ สุดยอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีสุภาษิตมากมายที่เกี่ยวกับมังกรเท่าที่ผมนึกออกมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ และที่สำคัญคือต่อให้ผมนึกออกมากกว่านี้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะเพราะเวลาหมดลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ